โอเคครับน้องๆก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับ map JoJo Block ที่เพิ่งกลับมานะครับผมไม่รู้ว่าเพิ่งกลับมาหรือเปล่าตัวเฮียอะไรวะ <laughs> เบจิต้า ก็คือไม่รู้ว่าเพิ่งกลับมาหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งทราบข่าวได้แค่วันเดียวนะฮะคือจากที่ก่อนหน้านี้เขา rework ไปนะครับไม่รู้ว่า rework แบบไหนนะฮะแบบใดนะครับผม กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ก็คิดถึงมากๆเลยเวอร์ชันนี้นะครับผม คิดถึงเวอร์ชันที่เราต้องวิ่งหา stand เพราะว่าเวอร์ชันก่อนหน้านี้เป็นการซื้อ stand ซึ่งเงินหาได้ยากมากๆเลยนะครับ ทำไมมีแต่พวกตัวเล็กวะเนี่ย นี่ทุกคนผมมีอาร์มอน ทำไมมันไม่มีแสงอ่ะ อ๋อนี่ยังมีเป็นขนๆปล้อมปล้อมเนี่ยนี่แหละตรงนี้แหละ เรากดอะไรได้บ้างกด F คืออะไร กด F ทำไมกูตายล่ะ อ๋อไอ้นั่นมันฆ่าเราเหรอ เดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบพลิกชี้ฟ้า เฮ้ยทุกคน ทุกคนอยู่เห็นผมได้ stand ทุกคนผมได้พลิกชี้ฟ้า ผมได้ พลิกชี้ฟ้าไม่อยู่ๆผมก็ได้ stand เอ้างงเลย ต้องถ่ายสไตล์โจโจ้หน่อยแป๊บนึง พลิกชี้ฟ้า โหเฮียพลิกชี้ฟ้า stand ตัวเตี้ยกูอีกมึง ต่อยได้โอเคพลิกชี้ฟ้า เมื่อกี้ผมกดตัว F แล้วผมก็ตายครับไม่รู้เป็นไร ทุกคน skill ตัว Q ผมเป็นไรไม่รู้ ฮะ เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ ฮะ อ๋อนี่คือการกดกระโดดเหรอใช่ไหมอันนี้เป็นการกดพุ่ง เดี๋ยวดู มัน up stat ยังไงกดสถิติใช่ไหม โอเค ทุกคน ผมงงมากอยู่ดีผมก็ได้ stand มานะฮะ เอาละพลิกชี้ฟื้อ ไอ้กำเลยพลิกชี้ฟื้อ ไอ้กำมันโอ้โหอะไรระเบิดโอ้อะไรระเบิดงง ตุ้มเลย โอ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงเวอร์ชันนี้มากเลยทุกคน ผมคิดถึงโจโจ้จริงๆนะ ผมอ่ะ หายจาก map นี้ไปค่อนข้างที่จะนานอ่ะทุกคนคิดดูดีว่า ผมต้องผูกพันแล้วก็ผูกแล้วก็พันผูกขนาดไหน พลังเหรอ1 2 3 4 5 6พลังนี่คือ stand ไหมทุกคนใช่ไหม ใช่ใช่พลังคือ stand ทุกคนผมชาร์จแล้วมันจะได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องอัพ stat ก่อนแป๊บนึงพลังชีวิต ฮะ10เลยเหรอ อันนี้ชาร์จแล้วเราได้อะไรครับ ชาร์จแล้วเราจะต่อยแรงขึ้นเหรอ ไม่แต่กูได้ stand มายังไงกูยังงงอยู่ตอนเนี้ย มันยังคงเป็นคำถามในหัวผมอยู่เนี่ยอันนี้เป็นสูตรฟาร์ม เฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจตี ทำไมอ่ะเอาไหมลูพิน นี่อันนี้เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรฟาร์มนะฮะฟาร์มเร็วกว่าเดิมนะครับ หมายถึงว่าถ้าไฟฟ้าเต็มเราจะต่อยแรงขึ้นใช่ไหม แป๊บนึงชาร์จไฟก่อน เอาชาร์จดิพี่ ชาร์จชาร์จชาร์จจริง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 ผมจะลองให้มันเต็ม100ดูนะทุกคน กูได้ stand มาได้ไงงงมากตอนนี้ มันตึบมันตึบเลยนะครับ ตอนนี้มันตึบมันตึบเลยนะฮะ ใช่แล้วนะครับ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย มันไม่ตอบโต้อะไรเลยน่าจะเพราะว่าผม อุ้ยอุ้ยตอบโต้อยู่ตอบโต้อยู่แต่ว่าตอบโต้แบบน้อย stand กูอ่ะมันเหมือนกับเธอยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนมันไม่มีมันมีลิฟต์ด้วยเฮีย แบบไอ้เฮียกูจะรอเอาดากเจ้าของตอนไหนก็ได้มึงเข้าใจที่กูพูดไหมกิวใส่แล้วมันก็เรียบร้อย อย่าเล่นกับผม เอ้ากูโดนลิงต่อย ผมว่ามันต้องเป็นโชคชะตาแน่นอนเลยที่ให้ผมแบบว่าใช้ เนี่ยนะครับพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะครับ ทุกคนคิดเหมือนผมปะ เมื่อก่อนเล่นหนุกมากตอนนี้โจโจ้กลับมาแล้วนะครับ กูตีมึงตัวหนึ่งกูเหนื่อยมากเลยนะจริงๆทางตูดรอแล้วมาดิมา ตอนนี้ผมคิดว่าผมพร้อมแล้ว เฮ้ยยิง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 มันต่อยช้าอยู่อะทุกคน กูยังไม่ได้ skill อะไรเลย skill แรก skill E เนี่ย Electric Punch เนี่ย หรือผมต้องไปชาร์จไฟก่อนเหรอใช่ไหม ผมต้องไปชาร์จไฟก่อนเหรอ เดี๋ยวผมชาร์จไฟก่อน แม่งทาลิปด้วยไอ้เหี้ย สแตนกระเทย ทุกคนดูนี่เฮ้ยฟาร์มง่ายขึ้นมันเหมือนแบบเรา stun อีกฝ่ายได้ใช่ไหมมันเหมือนแบบเรามีไฟฟ้าเต็มแล้วเราห้าวอ่ะ เออ เนี่ยง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นไหมทุกคนว่าง่ายขึ้นนะมันไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน แต่เลือดเพิ่มน้อยอยู่ ผมต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ให้คุณเจทราบเพราะคุณเจชอบเกมนี้มากเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ว่ามาแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้อยู่กับแบบนี้อีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพี่บาลอสด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ไปถึง500 ซับนะครับผม โอเคตัวเฮียแล้วนะ เอาไว้เจอกันบ๊ายบาย